ปัญหายาเสพติดถือเป็นวาระแห่งชาติ ซึ่งรัฐบาลได้มอบหมายให้กระทรวงศึกษาธิการเป็นเจ้าภาพหลักในการขับเคลื่อนการดำเนินงาน ตามแผนการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด กิจกรรมป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา เพื่อลดจำนวนเยาวชนที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดให้น้อยลง และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาแพร่ ได้ให้ความสำคัญของการดำเนินการขับเคลื่อนการป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา โดยให้สถานศึกษาดำเนินการดูแลช่วยเหลือนักเรียน นักศึกษาให้ได้เรียนรู้ถึงโทษ และพิษภัยของยาเสพติด โรงเรียนวังชินวิทยาได้เล็งเห็นความสำคัญของการดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในโรงเรียน ซึ่งได้รับนโยบายและการดำเนินงานในโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขในสถานศึกษา ขับเคลื่อนการบริหารองค์กรผ่านนวัตกรรม ดับเบิลยู ซี วาย เอส Model กระบวนการพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการสถานศึกษา เพื่อให้บรรลุวิสัยทัศน์ โดยอาศัยภาคีเครือข่ายความร่วมมือที่หลากหลาย ในการขับเคลื่อนองค์กรสู่ความสำเร็จ ให้เป็นองค์กรแห่งคุณธรรม ปลูกจิตสำนึกสร้างความตระหนักและส่งเสริมให้นักเรียน มีเจตคติที่ดีโดยใช้นวัตกรรม เอส ซี เอ็ม Model กระบวนการบริหารจัดการระดับชั้นเรียนสู่การพัฒนาคุณภาพนักเรียนที่ยั่งยืน ในการขับเคลื่อนระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนโรงเรียนวังชินวิทยา อีกทั้งยังได้นำนวัตกรรม กระบวนการจัดการระดับ เอส ซี เอ็ม Model สู่การป้องกันภัยยาเสพติดที่ยั่งยืนของโรงเรียนวังชินวิทยา เพื่อใช้เป็นกรอบในการพัฒนานักเรียน ให้เกิดความตระหนัก เกิดการตัดสินใจอย่างมีเหตุผล และหลีกเลี่ยงสถานการณ์เสี่ยงภัยจากยาเสพติด โรงเรียนวังชินวิทยาได้ดำเนินการในโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขในสถานศึกษา โดยอาศัยการบริหารจัดการสร้างความร่วมมือระหว่างผู้บริหาร ครู บุคลากร นักเรียน รวมถึงเครือข่ายต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นภาคีเครือข่ายผู้ปกครอง ชุมชน หน่วยงานส่วนท้องถิ่น หน่วยงานภาครัฐและเอกชน ในการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ ห้า ด้าน ดังนี้ หนึ่ง ด้านการป้องกันโรงเรียนวังชินวิทยาได้ดำเนินกิจกรรมโรงเรียนสีขาว โดยสร้างเครือข่ายนักเรียนในแต่ละระดับชั้น ให้มีการบริหารจัดการตามโครงสร้างสี่ฝ่าย ส่งเสริมให้มีการพัฒนากิจกรรมที่สร้างขวัญกำลังใจ โดยมีการประกวดและมอบรางวัลห้องเรียนสีขาวดีเด่นประจำเดือน กำหนดนโยบายสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โดยมีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการการดำเนินงาน เพื่อใช้ในการดำเนินงานและดูแลความประพฤติของนักเรียน เฝ้าระวัง ป้องกัน และแก้ไขปัญหาบุหรี่ในสถานศึกษา บูรณาการผ่านการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนตามหลักสูตรและนอกหลักสูตร ส่งเสริมการจัดกิจกรรมอย่างสร้างสรรค์ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมรณรงค์เนื่องในวันงดสูบบุหรี่โลก กิจกรรมวันต่อต้านยาเสพติด กิจกรรมอบรมเสริมสร้างความปลอดภัย พัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ กิจกรรมคลินิกเสมารักษ์และชุมนุมเสมารักษ์ กิจกรรมนักเรียนแกนนำ To be number one กิจกรรมการอบรมวิถีพุทธ กิจกรรมกีฬาต้านภัยยาเสพติดและอบายมุข เป็นต้น สอง ด้านการค้นหา โรงเรียนได้ดำเนินการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยมีข้อมูลพื้นฐานเกี่ยวกับนักเรียนรายบุคคล จัดเก็บเป็นข้อมูลสารสนเทศ โดยครูที่ปรึกษาแต่ละระดับชั้น ผ่านระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาแพร่ เพื่อใช้เป็นข้อมูลในการป้องกัน แก้ไขปัญหาการยุ่งเกี่ยวยาเสพติดในโรงเรียน โดยมีกลุ่มบริหารงานกิจการนักเรียน ได้ดำเนินการคัดกรองจำแนกกลุ่มนักเรียน กลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ และกลุ่มค้า เพื่อสำรวจสุ่มตรวจปัสสาวะ และหาสารเสพติดในร่างกาย นำผลข้อมูลรายงานในระบบคาทาส เพื่อจัดเก็บและให้นักเรียนได้รับการดูแลช่วยเหลือต่อไป สาม ด้านการรักษา โรงเรียนได้ดำเนินการดูแลช่วยเหลือนักเรียนกลุ่มเสี่ยงและกลุ่มเสพ โดยกำหนดนโยบายในการบำบัดรักษา ดำเนินงานตามแผนมาตรการป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดและอบายมุข เพื่อเป็นการเฝ้าระวัง ส่งเสริมให้นักเรียนมีกิจกรรมในการแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ เพิ่มพูนความรู้เกี่ยวกับยาเสพติดให้แก่นักเรียน ผ่านกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน จัดตั้งคลินิกเสมารักษ์เพื่อรับแจ้งเหตุ และให้คำปรึกษาดูแลช่วยเหลือนักเรียนกลุ่มต่างๆในเบื้องต้น พร้อมทั้งประเมินความเสี่ยงรายบุคคล เพื่อรายงานผลการดำเนินงาน และส่งต่อให้กับเครือข่ายหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ได้แก่โรงพยาบาลวังชิ้น สาธารณสุขอำเภอวังชิ้น และสถานีตำรวจภูธรอำเภอวังชิ้น สี่ ด้านการเฝ้าระวัง โรงเรียนวังชิ้นวิทยาได้มีการดำเนินงานคลินิกเสมารักษ์ โดยมีตู้เสมารักษ์และตู้เสมารักษ์ออนไลน์ โรงเรียนวังชิ้นวิทยา เพื่อให้นักเรียนผู้ปกครองประชาชน ได้แจ้งเบาะแสและข้อมูลเกี่ยวกับปัญหายาเสพติดในโรงเรียน ให้แก่คณะกรรมการ ในการเฝ้าระวังเกี่ยวกับการใช้ยาเสพติดในโรงเรียน ร่วมกันกับคณะกรรมการสภานักเรียน ฝ่ายสารวัตรนักเรียน ชุมนุมเสมารักษ์ เพื่อติดตามป้องกันและช่วยเหลือให้คำปรึกษานักเรียนด้วยกันในโรงเรียน ห้า ด้านการบริหารจัดการ ในการดำเนินงานการป้องกันและการค้นหา การรักษาและการเฝ้าระวัง โรงเรียนวังชิ้นวิทยาได้ขับเคลื่อนนโยบายยุทธศาสตร์ และแผนงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติด โดยมีห้องปฏิบัติงานของคณะดำเนินงาน เพื่อใช้ในการวางแผนพัฒนากิจกรรม มีการจัดทำบันทึกความร่วมมือประสานงานกับภาคีเครือข่ายภายใน และภายนอกโรงเรียนรวมถึงเพื่อดำเนินการติดตามกำกับและดูแล ผลการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง ทำให้การดำเนินงานสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขของโรงเรียนวังชิ้นวิทยา เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนวังชิ้นวิทยาได้จัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ ร่วมกับสถานศึกษาอื่น ซึ่งเป็นโรงเรียนเครือข่ายจำนวน หก โรงเรียนประกอบด้วย โรงเรียนบ้านใหม่สมบัติทวีประชาสรรค์ โรงเรียนบ้านนาใหม่ โรงเรียนบ้านวังชิ้น โรงเรียนบ้านวังกวาง โรงเรียนบ้านวังเบอะ และโรงเรียนบ้านหาดรั่ว รวมถึงเครือข่ายความร่วมมือจากหน่วยงานในท้องถิ่นอำเภอวังชิ้นจำนวน สี่ แห่ง ประกอบด้วย ที่ว่าการอำเภอวังชิ้น สถานีตำรวจภูธรวังชิ้น โรงพยาบาลวังชิ้น และสาธารณสุขอำเภอวังชิ้น ในการร่วมกันป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติด การสร้างภูมิคุ้มกันและป้องกันยาเสพติดในสถานศึกษา อีกทั้งมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และการศึกษาดูงาน ณ ห้องศูนย์การเรียนรู้ การดำเนินงานตามมาตรการห้องเรียนสีขาว การเข้ารับการอบรมให้ความรู้จากภาคีเครือข่ายภายนอก เพื่อนำความรู้ที่ได้มาปรับปรุงพัฒนากระบวนการดำเนินงานให้มีประสิทธิภาพ ร่วมกันเฝ้าระวังและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา การดูแลช่วยเหลือนักเรียนให้ปลอดจากยาเสพติดและอบายมุข คือสิ่งสำคัญที่โรงเรียนวังชิ้นวิทยาได้ยึดถือและปฏิบัติมาโดยตลอด ดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ผ่านโครงการและกิจกรรมต่างๆ ที่ช่วยส่งเสริมนักเรียนให้เรียนรู้เกี่ยวกับโทษของยาเสพติดและอบายมุข รู้จักการปฏิเสธ ป้องกันและหลีกเลี่ยง เพื่อไม่ให้ตนเองได้เข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับยาเสพติดและอบายมุขต่างๆ เพื่อให้นักเรียนทุกคนได้เติบโตเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพ มีสุขภาพที่ดี มีร่างกายและจิตใจเข้มแข็ง ประสบความสำเร็จในทางสร้างสรรค์และดีงามต่อไป ผลงานระดับชาติของสถานศึกษา โรงเรียนยังได้รับเครื่องหมายคุณภาพพิเศษแห่งสพฐ โอเบก Special ระดับ สาม ดาว ด้านภาษา สาขาภาษาอังกฤษ ด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ด้านภาวะความเป็นผู้นำของผู้เรียน และด้านคุณธรรมจริยธรรม นอกจากนี้ยังได้รับเครื่องหมายคุณภาพพิเศษแห่งสพฐ ระดับ สอง ดาว ด้านทักษะทางกีฬาและสุขภาวะของผู้เรียนประเภทฟุตบอล ด้านการน้อมนำศาสตร์พระราชา สู่การพัฒนาที่ยั่งยืนเรื่องหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และโรงเรียนวังชิ้นวิทยา ยังได้รับรางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับทอง โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผลงานของผู้บริหารระดับชาตินายสวัสดิ์จิตประเสริฐได้รับรางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทอง และเป็นตัวแทนระดับภาคเพื่อเข้าประกวดระดับชาติ ในรางวัลผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม ระดับมัธยมศึกษาขนาดกลาง ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการสอน รางวัลทรงคุณค่าสพฐ โอเบกอวอร์ดครั้งที่ สิบสอง และยังได้รับรางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับทอง โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประจำปีการศึกษา สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบหก นายยุทธนาสาจวง ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ สอง ระดับเหรียญทอง และเป็นตัวแทนระดับภาคเพื่อเข้าประกวดระดับชาติ เพื่อรับรางวัลรองผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยมระดับมัธยมศึกษาขนาดกลาง ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการสอน รางวัลทรงคุณค่าสพฐโอเบกอวอร์ดครั้งที่ สิบสอง ผลงานของครูระดับชาติ นางสาวสุพรรณิกาอนุวงศ์เป็นผู้วิจัยและพัฒนานวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ด้านการจัดการเรียนการสอนระดับประเทศ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นาย khemmarat wallungka ได้รับรางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับทอง โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายสอนรักพลาเมธากูล รองผู้อำนวยการโรงเรียนวังชินวิทยา และนายอภิชาติสาเครือครูที่ปรึกษา ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ หนึ่ง ระดับเหรียญเงิน ประเภท Industrial Design ในผลงาน Mini Industrial Scale เครื่องชั่งอุตสาหกรรมขนาดเล็ก จากการประกวดรูปแบบออนไลน์ ในรายการแข่งขัน Indonesia Inventors Day สองพันยี่สิบสี่ จากประเทศอินโดนีเซีย ผลงานระดับภาคของสถานศึกษา โรงเรียนวังชินวิทยาผ่านการประเมินและตรวจสอบมาตรฐานโรงเรียนดีมีที่ยืน ระดับคุณภาพ สาม ดาว ตามโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ และได้รับรางวัลระดับดีเด่น ในการคัดเลือกสถานศึกษาและสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา เพื่อรับรางวัลระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับเขตตรวจราชการ ผลงานครูระดับภาค นายกันคุณัทบ่อคำ ปฏิบัติหน้าที่ผู้ฝึกสอนทีมฟุตซอลโรงเรียนวังชินวิทยา รางวัลรองชนะเลิศการแข่งขัน เอส ดี เอ็น ฟุตซอล Noel Cup Inspired by Thai พี บี เอส สองพันยี่สิบสี่ ระดับภาคเหนือตอนบน นายกันคุณัทบ่อคำ นายสมบูรณ์ตนาวัน และนางสาวจารุวรรณตนาวัน ได้รับรางวัลชนะเลิศ ผู้ฝึกสอนยอดเยี่ยมประเภทกีฬาฟุตบอลหญิง ในการแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติ ครั้งที่ สี่สิบสาม ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สรุปผลการแข่งขันโครงการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และแข่งขันทักษะทางวิชาการของนักเรียน ระดับมัธยมศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนวังชินวิทยาได้ส่งนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันทักษะทางวิชาการจำนวนรวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยหนึ่ง รายการ ได้รับรางวัลระดับเหรียญทองจำนวน เจ็ดสิบ รายการ รางวัลระดับเหรียญเงินจำนวน สิบห้า รายการ รางวัลระดับเหรียญทองแดงจำนวน สิบ รายการ รางวัลเข้าร่วมจำนวน หนึ่ง รายการ และอื่นๆจำนวน ห้า รายการ ด้านการส่งเสริมทักษะด้านกีฬา นายวรายุสวนพืช และนายกันคุณัทบ่อคำ ปฏิบัติหน้าที่ผู้ฝึกสอนทีมกรีฑา ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง รายการกรีฑาชิงแชมป์จังหวัดแพร่ และเป็นตัวแทนจังหวัดแพร่ในการเข้าร่วมกีฬาเยาวชนแห่งชาติ ลำปางเกม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายวรายุสวนพืช และนายกันคุณัทบ่อคำ ครูผู้สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา ได้นำนักเรียนตัวแทนจังหวัดแพร่ เข้าร่วมแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติ รอบคัดเลือกภาค ห้า ครั้งที่ สี่สิบ ลำปางเกมส์ ได้รับรางวัลดังนี้ นายวิวัฒน์ชัยหงเก้า ตัวแทนจังหวัดแพร่ ในการแข่งขันวิ่ง แปดร้อย เมตรชาย รอบชิงชนะเลิศ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ สอง ระดับเหรียญทองแดง และนางสาวนิชานันท์ตันดี ตัวแทนจังหวัดแพร่ ในการแข่งขันเขย่งก้าวกระโดดหญิง รอบชิงชนะเลิศ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ สอง ระดับเหรียญทองแดง